สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ดังในตำนาน องค์แตกลายสังคโลกนะ มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง แตกลายงาแตกลายสังคโลก แตกรากผักชีเนี่ยพ่อใหญ่มหาเคย เคยนำมาลงให้เพื่อนสมาชิกได้ดูแล้วเกือบ คือ กลางปีที่แล้วนะเกือบสองปีแล้วนะเพื่อนสมาชิก คือ มีแต่ว่าไม่ได้นำมาลงบ่อยๆถ้าว่าเพื่อนสมาชิกถามมาเนี่ย ค่อยจะนำมาลงนะ อย่างเช่นองค์นี้นะ แตกลายสังคโลกพ่อใหญ่มหาเคย เคยเทียบเคียงระหว่างสังคโลกที่แตกลายงา กับพระสมเด็จที่แตกลายงาเนี่ย มี เขามีที่มาที่ไป เขามีรูปแบบเขามีเอกลักษณ์นะ ที่พิเศษยิ่งนะมหัศจรรย์นะ การแตกลาย สังคโลกแตกลายงาแตกรากผักชีเนี่ย สมัยก่อนครูบาอาจารย์มาว่าแตกเฉพาะด้านหน้าด้านหลังไม่แตก แต่ปัจจุบันเนี่ย แตกลายสังคโลกแตกรากผักชี หรือว่าแตกลายงาเนี่ย แตกทั้งสองข้างนะเพื่อนสมาชิก ทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะไม่ถือเป็นประมาณ เพราะเป็นเนื้อเดียวกันอายุเท่ากัน ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน การใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานมามาด้วยกันเนี่ย น้อยน้อยนักหรือว่าน้อยมากที่จะเห็นพระสมเด็จที่ ผิวด้านหน้าอีกอย่างหนึ่งผิวด้านหลังอีกแบบหนึ่งนะ อย่างองค์นี้เพื่อนสมาชิกถ้าเราดูด้านหน้าเห็นไหมครับนี่การแตก เนี่ยการแตก เป็นแบบนี้นะ พอมาดูด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังไม่มีเลยนะ ด้านหลังอย่างเงี้ย ไม่มีแต่ว่าเราเห็นรอย นะ ที่ผ่านงานมานะ เรียกว่า เป็น เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนาตรงนี้ก็จะคมนะ แต่องค์นี้จะไม่คมนะ เนี่ยด้านหลังก็จะมี รอยปูไตนะครับนี่รอยปูไต แล้วก็ร่องรอย ของการ ศึกษา พระสมเด็จเนี่ยจับสัมผัสบ่อยๆก็ทำให้เนื้อพระนี่ ชำรุดได้ง่ายนะ เพื่อนสมาชิกแต่ว่าองค์เนี้ย ผ่านมือมาน้อยมากนะ ผ่านมือมาก็ถือว่า นั่งฮอมา หรือว่าเป็น รูปแบบในการศึกษานะ ท่านจะเอาพระสมเด็จแบบไหนมา เอาปูนเปลือกหอยเอา ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิริเจผงตีนิสิงเห จะไปเอามาที่ไหนก็ตามนะจะขุดจะค้น นะจะลากจะดึง เดินไปเอานั่งรถไปเอา หรือเอาอะไรแบบไหนมาก็ตามนะ มวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เอามาให้หลวงปู่แล้วนี่ผ่านการปลุกเสกมานี่เหมือนกันหมดนะ บางครั้งญาติโยมทำบล็อกพิมพ์มานี่มาให้หลวงปู่เปิดเนตรให้ที่วัด นำมวลสารมามาให้หลวงพ่อหลวงปู่โตเรา แผ่เมตตาจิต กดกัน เดี๋ยวนั้นเลยนะ จึงเป็นที่มาของบล็อกพิมพ์หลากหลายเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์อย่างเงี้ยเป็นต้นมวลสารก็มีหลากหลายนะเพื่อนสมาชิกดินเจ็ดโปงดินเจ็ดปา ดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห นะ หรือว่าหินศิลาสกุลหินแร่ทอง เป็นต้นนะ หลากหลาย เรานำมาจากไหนก็ตามจะนั่งรถนั่งฮอนั่งเครื่องบินนั่งมา เดินไปรับมาจากไหนก็ตามมาให้หลวงปู่เรา แผ่เมตตาจิตอีกครั้งเหมือนกันหมดดังนั้นมวลสารที่เราเจอหลากหลายนี่ เราอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอะใจนะ เหมือน หลวงปู่ทวดเรานี่แหละ เซียนที่เขายิ่งซื้อยิ่งขายยิ่งมองกันบอกว่ามีสามพิมพ์แต่พอ ลูกหลานคนที่สร้างสองสี่เก้าเจ็ดแรกๆมีตั้งสิบหกพิมพ์ เพื่อนสมาชิกบอกเลยสิบหกพิมพ์ ดังนั้นเนี่ยเรา เราเข้าใจผิดมาตลอดเพราะเราไปเชื่อตามเซียนเขาบอกว่ามีสามพิมพ์นะ ดังนั้นการสร้างพระสมเด็จเช่นเดียวกันนะเพื่อนสมาชิกที่หลากหลายเราก็จะเพิ่งไปปักใจเชื่อว่ามีแค่ห้าพิมพ์ ที่เขาพูดนะคือมีพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน มีฐานแซมเกศบัวตูมปกโพ แล้วก็เจดีย์นะส่วนอกครุฑนะ มาทีหลัง นะ ว่าอย่างนั้นมีห้าหกพิมพ์เนี่ยที่เขาบอกที่เขาเล่นกันแต่ อันที่จริงเนี่ยมีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์เลยทีเดียว นะเพื่อนสมาชิกก็ตริตรองใคร่ครวญให้ดีเวลาจะศึกษาพระสมเด็จนะ อย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหานำมาให้เป็น องค์ที่เราได้ศึกษาเป็นองค์ครู ไปพร้อมกันนะครับนี่ เราเรามาดู ดูเนื้อ เมื่อเราดู รูปแบบเต็มองค์แล้วเรามาดู ใกล้ๆเป็นยังไงว่าองค์ แตกลายสังคโลกที่พ่อใหญ่มหาให้ดูเนี่ยนะ อันนี้ถ้าหากว่า ท่านอยู่กลุ่มพาณิชย์นะ ขัดใจขุ่นเคืองใจเศร้าหมองใจทนดูไม่ได้ก็เลื่อนผ่านนะไม่ต้องดูนะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ เราเห็นหูหนึ่งข้างลำไร อันนี้ถ้าเราศึกษาพระสมเด็จเนี่ยหรือ เพื่อนสมาชิกท่านใด มีแอป TikTok นะเข้าไป search ดูได้นะ โอ้โหเดี๋ยวนี้สมเด็จแบบบ้านๆครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่นำ พระสมเด็จ เก่าๆนะพ่ออย่ามาหาดูแล้วเก่าจริงอะนะ นำมาลงค่อนข้างเยอะนะในในโซเชียลเราตอนนี้ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดมีมีเวลาก็ลองเข้าไป search ดูได้นะ แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอย่างองค์นี้ เราดูพระพักตร์เนี่ย พระพักตร์ท่านเนี่ยเป็นวงรีเลยนะ แล้วก็มีหู มีหูหนึ่งข้างลำไรนะ ลักษณะหูลำไร เราดู แขนทั้งสองข้างเนี่ย ซอกรักแร้จะดูลึกนะ หรือ พระประธานเรียกว่าหลวงพ่อยิ้มในพระอุโบสถวัดระฆังเนี่ย เราก็ดูดูดีๆสมเด็จ แต่ละองค์เนี่ย ไม่ไม่เหมือนกันนะ ทั้งที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่านบอกมาแล้ว องค์ที่เป็นแบบองค์ที่เป็นให้เราดูในการกดพิมพ์เนี่ยก็คือ องค์พระประธานในพระอุโบสถนะ ท่านเอาแบบตามนั้น เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ ตรงซอกรักแร้เนี่ย เขาก็จะม้วนหดเข้าไปอย่างนี้นะ เราจะเห็นพระโอละเห็นไหมครับ แตก แตกชัดเจนนะ เพื่อนสมาชิกเห็น ด้านบนนะ เห็นไหมครับมีรอย ที่พระมหาเอามาชี้เนี่ย ลากยาวมาเลยนะ เราจะเห็น ลักษณะซุ้มระฆังนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านใน เราดูทุกจุดนะครับ เป็นองค์ที่สวยงามมากนะองค์แตกลายสังคโลกองค์นี้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าใครมีพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าองค์แตกลายสังคโลกเนี่ยถ้ามีก็ลองเอามา เรียกว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะว่า เรา ศึกษา เทียบเคียงนะ ถ้าเราไม่ได้หวังเงินหวังทอง ก็เข้าใจง่ายนะเพื่อนสมาชิก เข้าใจง่าย เข้าใจง่ายต่อการศึกษาเพิ่มเติม เห็นไหมครับนี่ เราจะเห็นเป็น ลักษณะ บางจุดเหมือนปูนเปลือกหอยนะเพื่อนสมาชิก เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็น ก้อนผงพุทธคุณนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณ เพื่อนสมาชิกดูไปเรื่อยๆนะ สังเกตการแตกลายสังคโลก ไม่ได้แตกรากผักชีหรือ งาช้างนะองค์เนี้ย ถ้าองค์งาช้างนี่เขาแตกแตกลายงาช้างวันนะเขาก็จะออกสี เหมือนสีช้างเลยนะ เนี่ยเรา เราเห็นรูปแบบ การแตกการหลุด เห็นไหมครับเนี่ย ดูความงาม ศิลปะ เพื่อนสมาชิกเวลาเราดูเราก็สังเกตนะ เราอย่ารีบเร่งอย่าด่วนตัดสินใจนะพอประมาณแล้วให้ดูเรามาดูด้านหลังนะ ดูหน้าแล้วก็ดูหลัง เราเห็นรอย รอยปูไต่ชัดเจนนะ เนี่ยเราก็จะเห็นเป็น ลักษณะเป็นก้อนๆอยู่นะเพื่อนสมาชิก เป็นก้อนๆเป็นไตๆ ให้เพื่อน สมาชิกได้เห็นกันนะ รอยปูไตก็ชัดเจน เราเห็นมีเนื้อเกินออกมาบ้างเล็กน้อยนะ เนี่ยรูพุนเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ลักษณะ ด้านหลังเราจะเห็นร่องรอย รอยปูไตรอยหนอนด้นนี่ล่างพุนเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ องค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่แตกลายสังคโลกนะ แตกเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังนี่งามคลาสสิกมากเลยนะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวเราดู ด้านข้างกันนะเพื่อนสมาชิก เราดูด้านข้าง ดูหน้า ดูหลังดูข้าง ก็แปลกมหัศจรรย์นะเพื่อนสมาชิก แต่ว่าหลังจากพิสูจน์ได้แล้วตอนนี้ ท่านจะ ย้อมหน้าย้อมหลังมาย้อมตอนไหนนี่ สีของวรรณะก็จะอยู่ตามเดิมแบบนั้นแหละครับ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น ด้านข้างนะ เนี่ยเราเห็นเป็นก้อนๆเลยนะเพื่อนสมาชิก โอ้เป็นคราบน้ำมันตังอิ้วติดอยู่เลยนะ ครูบาอาจารย์บางท่านยังบอกว่าเป็นก้อนๆเป็นไตๆนี่แหละนะ พระสมเด็จให้เห็นกันเลย คลาสสิกมากนะ ก้อนนี้นะ โอ้เห็นเนี่ยคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนสมาชิก เราดูมุมด้านบนบ้างนะเราดูทุกมุม เราจะเห็นมีรอยอย่างนี้เรียกว่าหลุม บ่อน้ำตานะ บ่อน้ำตาเราก็จะเห็นเป็น เม็ดเหล็กไหลไพดำก็มีนะเนี่ย หรือว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ เราดูมุมดูทุกมุมนะเพื่อนสมาชิก ดูทุกจุด เราก็จะเห็นเป็น เม็ดแดงเม็ดดำ ความงาม องค์นี้ท่านแตกลายเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังก็ไม่แตกแต่ถ้าหากว่า วันเวลาผ่านไปคงแตกด้านหลังด้วยนะ เราดู เราดูทุกจุดที่เราสงสัยนะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูไปพร้อมกัน เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับตกอกตกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ